สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายเพ็ญก็จะสะสมอาหารที่เป็นขนมปังแห้งที่แฟนทานไม่ทันนะคะ เอาไว้ก็ไม่มีประโยชน์เลยเอามาหั่น หั่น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 ชิ้นใหญ่ๆหน่อยค่ะ มันแข็งมากแล้วค่ะ ต้องหั่นระวัง หั่นเสร็จแล้วก็ต้องเอามาทำเล็กๆ ถ้ามันแห้งไปก็เอาไปใส่น้ำมันจะได้นุ่มๆขึ้น มันจะได้หั่นง่าย แล้วเป็ดหรือนกก็จะทานได้ง่ายค่ะ ให้มันชื้นๆ ก็จะหั่นแล้วก็ทานได้ เห็นไหมคะ ฉีกออกมาเลยค่ะ ฉีกชิ้นเล็กๆเล็กๆให้มัน เราอาจจะมีบุญสัมพันธ์ก็ได้ค่ะ เสียดายอาหารดีกว่าจะเอาไปทิ้งเนาะ เห็นไหมคะ เก็บเศษขนมปังเอาไว้ มีประโยชน์สำหรับสัตว์ เอามาเด็ดๆเล็กๆ แล้วเอาไปให้มันกิน ได้บุญค่ะ เพราะช่วงนี้ช่วงหน้าหนาว ทั้งเป็ด ทั้งนกก็จะหาอาหารทานยากค่ะ เพราะมันมีแต่น้ำแข็ง ได้เยอะเลยค่ะ นี่ก็อีกถุงหนึ่ง อันนี้ก็แห้งแล้ว มาเด็ดๆเล็กๆ นกเล็กๆ นกกระจิบกระจอกก็ยังมีค่ะ อ้าว คุณพ่อบ้าน เห็นเด็ดนาน เห็นหั่นนานๆ ก็มาช่วย มาถึงก็จับมีดเลยค่ะ แล้วเอามาช่วยหั่น ยายเพ็ญก็งี่เง่าอยู่ตั้งนานเนาะ ยืนเด็ดๆ แล้วเมื่อไหร่จะเสร็จ แกก็บอกให้หั่นอย่างนี้อย่างนี้ เห็นไหมคะ แกนี่ก็หัวดีมาช่วย ได้บุญด้วยนะเนี่ย แกทำไปด้วย แกก็ร้องเพลงไปด้วย ก็ไม่รู้ว่าเพลงอะไรหรอกนะคะ แกก็เต้นไปด้วย มีความสุขค่ะ ทำอาหารให้นก แล้วร้องเพลงแล้วเต้นเบาๆไปด้วย ได้2ถุงใหญ่ๆ โอ้โห อนุโมทนาบุญด้วยกันค่ะ ไป เราไปหาเป็ดกันเลย อ้าว ถึงแล้วค่ะ มาแล้ว มาแล้ว เห็นมาอยู่ไกลๆ สายตายาวมากเลยนะคะ เขาเห็นเรามาเขาก็บินมาหาเลยค่ะ น่ารักจังเลย โอ้โห น่ารักจังเลย ความสุขค่ะ เอาอาหารให้เป็ดให้นก มีความสุขมากๆ แล้วมันก็ทยอยบินมาทีละตัวสองตัว ดูสิคะน้ำแข็งมันเยอะแล้วมันหาอาหารยากมากเลยค่ะ โอ้เอาอาหารไปให้มันมีความรู้สึกปิติ น่ารักทุกตัวเลยค่ะ เป็ดที่นี่มันจะรักคนเห็นคนเดินมา ถ้ามือถือถุงมันจะรีบมาทันทีเลยค่ะ ถ้าไม่มีถุงมันก็ไม่มา รู้ความมากค่ะ มันอยู่กับคนจนชำนาญ ตอนนี้ก็มาได้หลายตัวแล้วค่ะ เหลือนิดหน่อยเก็บไว้ให้นกกระจิบกระจอกที่มันบินอยู่บนอากาศนะคะ เดี๋ยวมันมาเห็นมันก็จะได้กิน ส่วนข้างล่างนี้ก็เป็นอาหารเป็ดไปค่ะ เยอะนี่ก็เยอะเหลือเฟือเลยค่ะ เพราะตอนนี้ก็เย็นแล้ว เพียงแต่ว่ามันแสงสว่างหิมะมันทำให้แสงสว่างนะคะ โอ้กินแล้วเขาก็คงจะไปนอนหลับสบายกัน มีความสุขมากๆค่ะ ได้บรรยากาศดีๆ และสุขภาพก็ดีแล้วได้บุญด้วยค่ะ เห็นเขากินแล้วน่ารัก น่ารัก มองดูน่ารักมีความสุขค่ะ ได้เดินสูดอากาศบริสุทธิ์ช่วงหน้าหนาวด้วย โอ้เห็นมันกินแล้วก็มีความสุข ดูสิคะ น่ารักมากเลย ยายเพ็ญก็จะเก็บขนมปังเอาไว้อย่างนี้เลยค่ะ เสียดาย ดีกว่าจะเอาไปทิ้ง มันเยอะนะคะ ที่เห็นนะอาหารเยอะมากเลย เขาก็กินอิ่มหนำสำราญ อิ่มหลายกระเพาะเลยค่ะ ฝากกดกระดิ่งติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ